สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 4 นะครับกันยายน 2568 นะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับมาแค่เลขเด่นนะครับเนาะ มาแค่เลขเด่นนะครับ ผมให้ 5 กับ 6 นะครับลาวสตาร์ผลที่ออก 075 กับ 84 เนาะ ก็นะครับ ให้ 58เนาะเข้ามา 84 นะครับแต้มเดียวเองเนาะ58 68 นะครับ นะครับ 6 ไม่มานะครับใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 84เอ้ยเข้าไปที่ 75 นะครับเอามาแค่เลขเด่นอันนี้ไม่มานะครับ มาแค่ 75 นะครับ ส่วน ลาวสตาร์นะครับให้ 4 กับ 7 ผลที่ออก 4 6 6 กับ 50 นะครับอันนี้ก็ไม่มาเนาะ4ไปอยู่หลักร้อยนะครับเนี่ย อันนี้หลุดไปเนาะแต่ว่าท่านใดที่ติดตามอีกสูตรที่ผมแนะนำเมื่อวานนี้มา 5 1 ตัวนะครับ มา 5 1 ตัว ส่วนแนวทางในวันนี้นะครับผมชื่นชอบนะครับยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะแนวทางก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับแล้วก็เอามาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 0 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 วันนี้ 05 07 08 40 45 47 3 ตัวนะครับ407นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะเนาะวันนี้ขอให้มานะครับลาวสตาร์ ส่วน รอบ VIP นะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 สายรูดนะครับสายรูดให้ไปที่เลข 1 นะครับ 10 14 14 16 51 54 56 3 ตัวนะครับ510นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ